วันนี้ผมมีรถแบคโฮขนาดกระทัดรัดมาแนะนำครับ เป็น Kubota K ศูนย์ หนึ่ง ห้า นำเข้าตรงจากประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทยมาก่อน ในส่วนของตัวรถ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ กำลังเครื่องแรงดี ระบบปั๊มเฟืองทำงานได้ปกติ คอนโทรลน้ำมันตอบสนองดี ทำงานไวมากๆ จุดเด่นของรถคันนี้คือชั่วโมงการใช้งานที่น้อย เพียง สองพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้น ตัวรถมาพร้อมแทร็กยางสภาพดีเหมือนใหม่ และมีใบมีดดันดิน น้ำหนักเบาสามารถขึ้นรถกระบะได้ เหมาะสำหรับงานในพื้นที่แคบ หรือต้องการความคล่องตัว เพิ่งทำสีใหม่เสร็จ ดูสะอาดตาระบบต่างๆ พร้อมใช้งาน ไม่ต้องซ่อมเพิ่มเติม ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสามารถต่อรองได้ครับ สนใจมาชมรถได้ที่บริษัท ตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เช้าถึงมืดครับ
เดี๋ยวมาดูสวิงบูมกันนะครับ ทำงานปกตินะครับสวิงบูม แล้วก็จะมี มอเตอร์สวิงนะครับ